สวัสดีจ้าเพื่อนรักวันนี้เข้าเมืองหลวงนะคะ แดดดีอากาศสดใสสวยงามมากเลยนะจะท้องฟ้าโล่งวับวับเลยเห็นไหมเห็นภูเขาแต่ไกลเลยนะคะ เราจะไปจอดที่แรกก็คือไปทำความสะอาดรถนะคะ เนื่องด้วย เริ่มเข้าหน้าร้อนแล้วส่วนมากคนก็จะทำความสะอาดรถนะจ๊ะวันนี้จะพาเข้าเครื่องอัตโนมัตินะจ๊ะอันดับแรกก็ไปจอดก่อนรอนะจ๊ะ ก็เลยสักระยะหนึ่งอ่ะหลายคิวเนาะแล้วก็จะมีให้จ่ายตังค์นะคะ แล้วก็จะมีให้เลือกเราเลือกแบบโกนะคะ ก็คือซ้ายสุดนะคะ ทุกอย่างแบบโกนี้ก็จะสามารถที่จะล้างคราบยางมะตอยได้ดีเลยทีเดียวนะคะป๋าก็เข้าไปจ่ายตังค์ก่อนนะคะอย่างที่บอกเราเลือกแพ็กเกจโกนะคะแพ็กเกจโกเฉพาะล้างข้างนอกนะคะทำทุกอย่างก็ 3,500 โครนนะจ๊ะแตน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 เข้าไปเลย เข้าไปเขาจะมีสัญลักษณ์ซ้ายมือบอกว่าให้ตรงไปก่อน ถ้าจอดตรงแล้วจุดที่เขาบอกไว้มันก็จะเข้ากากบาทจอดปุ๊บโอเคเรียบร้อย เสร็จแล้วอันดับแรกนะคะเขาก็จะฉีด น้ำยา อะไรสักอย่างหนึ่งยังไม่ใช่น้ำยาล้างแบบว่าอันนี้นะ เป็นน้ำยาคล้ายๆว่าล้างคราบมันก่อนนะอันดับแรกเลยนะคะ ก็ละฉีดรอบๆปิ๊บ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  ฉีดนะจ๊ะ แล้วก็ จะเริ่มทำความสะอาดด้วยแรงดันน้ำที่ แรงมากนะคะ สามารถที่จะ ล้างขจัดคราบได้ดีเลย เลิศเลิศ แล้วต่อไปหลังจากเสร็จตรงนี้นะ แล้วเขาก็จะเป็นประมาณอีกน้ำยา 2-3 น้ำยานั่นแหละนะคะทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆ แล้วก็เป็นน้ำยาที่สามารถที่จะล้างรถด้วย ล้างยางมะตอยด้วย ก็จะมีแบบนั้นแหละนะ ขั้นตอนของเขาไปเรื่อยๆเนี่ยเห็นไหม เริ่มที่จะแบบว่าเป็นอีกสไตล์อีกแบบหนึ่งแหละ คล้ายๆโฟมนะจ๊ะ อันนี้สีขาวก่อนนะ แล้วจะมีอีกตัวหนึ่งนะคะ อีกตัวหนึ่งนี่จะเป็นแบบเหมือนสีชมพู สีเขียวอะไรผสมกันน่ะเราก็แบบว่ารอตามขั้นตอนเขาไปนะจ๊ะ นี่ เขาก็ฉีดล้างไปเรื่อยๆ โฟมนะ เดี๋ยวอีกสักพักหนึ่งจะเห็นเป็นสีที่ลีน่าว่านะ สีชมพู สีฟ้า สี เนี่ยผสมกันเนี่ย สีเหลืองเนี่ยตัวนี้นี่คล้ายๆว่าดีมากเลย แบบว่าขจัดคราบหมดจดน่ะ เลิศมากเลยนะ พอเขาฉีดรอบรถแล้วเขาก็จะแบบเอาพ่นน้ำไล่แบบแรงๆเลย แล้วมันก็ออกจริงๆนะออกจริงๆ พวกคราบยางมะตอยคราบอะไรต่างๆอ่ะ ก็ถือว่าโอเคนะคะ เป็นประสบการณ์นั่งอยู่สักประมาณเกือบ ไม่แน่ใจไม่ถึง10นาทีหรอกไม่นานนะคะ เนี่ย แล้วเขาก็จะพ่นน้ำล้าง เสร็จแล้วเขาก็จะเป่าด้วยลมนะคะ เลิศเลิศเลิศนะคะ จริงๆมันเป็นมานานแล้วแหละที่ประเทศแถบยุโรปอเมริกาที่เขามีนะคะ จริงๆสมัยใหม่กว่านี้ก็มีนะ แบบที่เครื่องล้างลีน่าไม่รู้นะที่นี่ก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ ก็ถือว่าโอเคนะจ๊ะ เดี๋ยวเราล้างเสร็จเรียบร้อยแล้วเขาก็จะบอกว่าให้เราเคลื่อนรถออกไป แล้วเราก็จะไปรอดูว่าเป็นยังไงโอเคไหม ตอนนี้ก็ถึงขั้นท้ายๆแล้วแหละเนาะ ล้างน้ำนะจ๊ะ ล้างน้ำให้สะอาดแล้วก็จะเป่าด้วยลมนะคะ ให้มันแบบสะเด็ดน้ำนั่นแหละนะจ๊ะ ให้มันแห้งๆเนาะ เครื่องลมก็แรงนะ เครื่องลมเขาก็แบบ power สุดยอดแรงมากนะคะ โอ้ยเลิศ แรงดันดี <laughs> เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม แรงดัน อีกสักหน่อยก็จะเรียบร้อยแล้วแหละนะจ๊ะ
Tingin
โอเค เป่าเสร็จแล้ว system ทุกอย่างครบก็จะขึ้นไฟเขียวว่า ออกไป เปิดประตู ออกไปได้นะจ๊ะ นี่ตัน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 ตุ้ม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 แหมฟ้าสดใส ใครๆก็ล้างรถนะจ๊ะเรามาเช็คดูซิว่า ล้างรถอัตโนมัติเป็นยังไงใสเอี่ยมไหมจ๊ะ ดูรอบๆซิดูรอบๆซิเป็นยังไง ก็เลิศอยู่นะเพื่อนรักขอบๆที่มันเป็นยางมะตอยติดอะไรนะหนาเนี่ยก็ถือว่าใช้ได้ค่ะ อันนี้โดยเครื่องอัตโนมัติที่ไม่ใช้มือคนไงเนาะเพราะว่าแรงดันมันดีอะไรแบบว่าแรงอัดของเวลาน้ำที่พุ่งออกมาเนาะแล้วก็น้ำยาของเขาก็ถือว่าโอเคค่ะ เอาเป็นว่าเลิศอยู่จ้า คะแนนเต็ม10ให้9ไปเลย